สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ ไม่บวกเพิ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ มาใน อี พี ที่ สามร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อเมฆพัดค่ะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อเมฆพัดเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ สวยๆเก่าๆนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาท รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อเมฆพัดนะคะ เก่าๆเขียวๆเนื้อสวยๆ ด้านหลังเห็นรอยจานยันแบบนี้นะคะ เนื้อเมฆพัดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระอ่า เป็นพระรูปหล่อนะคะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้าง นะคะ รายการที่หนึ่งนะ เอ่อ ขอโทษทีค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สอง เป็นพระรูปหล่อเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สามค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังเห็นรอยจานยันเนาะนะคะ ด้านหลังยังเห็นรอยจานยันชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นพระกุเก่าๆเลยนะคะ พระกุเก่าๆเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่านะคะ ตามซอกยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ เนี่ยนะคะคราบกุคราบเก่าตามซอกยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงค่ะ สวยๆเดิมๆเนื้อแห้งๆ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ สวยเก่าเลยนะคะ เนื้อแห้งๆ สามร้อยบาท รายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ สวยเดิมเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ห่วงหูสวยๆแบบนี้ขอบข้างดูดีเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญสวยๆเป็นเนื้อสีเงินนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม เนื้อสีเงินสวยแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยนะคะ สวย สภาพเก่าเก็บ ขอบข้างค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง สภาพดีแบบนี้รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก เหรียญหลวงพ่อแดงเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ปีสองห้าศูนย์สาม เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์สามค่ะ สวย สภาพดี รายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงค่ะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อผงมีรอยลงรัก อ่า ลงรักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย น้องเห็นว่ามันเป็นน่าจะเป็นรักน้ำเกลี้ยงนะคะ เนี่ยนะ เขาลงรักน้ำเกลี้ยงมานะคะ ปิดทองเก่าๆสวยๆ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ จะเนื้อหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อหนึบๆนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้ รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปด เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆ แบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าขึ้นกุไหนนะคะ องค์นี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบเนื้อผงคุกลัก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่เก้า เป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อสีเงินค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินปีสองสี่หกหกนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาด้านหลังเป็นแบบเป็นยันแบบนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เก่าๆ สภาพเคยใช้นะคะ ด้านหน้าเหรียญเห็นรอยจานยันชัดเจนอยู่นะ รายการนี้ค่ะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบ เป็นพระเนื้อชินนะคะ พระพิมพ์ปางหก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พระพิมพ์ปางเปิดโลกนะคะ เนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ ปางเปิดโลกเนื้อชินนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ องค์นี้ สภาพเคยใช้รายการที่สิบนี้นะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ สวยเดิมเนื้อแห้งๆนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกวัดอนงหรือเปล่านะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ แต่องค์นี้จะเป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ องค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะ สวยเก่าเนื้อเขียวๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเขียวๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ พระปิดตานะคะ พระปิดตาพิมพ์สองหน้าเนื้อเมฆพัดเก่าๆเขียวๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง เป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลย สวยๆเก่าๆนะคะ เนื้อเมฆพัดด้านหลังเห็นรอยจานยันเลยค่ะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นพระเนื้อผงค่ะ พระขุดสระเนื้อผงเก่าๆนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย พระขุดสระเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สีดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ สีดำๆเป็นคราบลาดำแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม เป็นพระขุดสระเนื้อผงนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้ค่ะ เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นพระรูปหล่อเนื้อสีทองเก่าๆแบบนี้เลย สีดำๆตามซอกนี่จะเป็นคราบลาดำนะคะ เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆเนื้อสีทองแบบนี้นะคะ สีดำๆเป็นคราบลาดำแบบนี้เลย สวยเดิมเลยค่ะ มาสภาพเดิมๆเป็นเนื้อสีทองนะคะ พระรูปหล่อนะคะ เป็นพระรูปหล่อ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อสีทองมีคราบลาดำทั่วทั้งองค์แบบนี้ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการที่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ เนื้อแห้งๆ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินกลีบดอกบัวล้านล่างสวยแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้ค่ะ เก่าๆแห้งๆ เนี่ยนะคะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆเลย นะคะ ไม่ทราบกุนะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ ใบหน้าท่านยังพอเห็นชัดเจนอยู่ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้าค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหก เป็นพระเนื้อเอ่อวัดอนงนะคะ เป็นพระเนื้อเมฆพัดวัดอนงเก่าๆเขียวๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อเก่าๆเขียวๆแห้งๆมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ เห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สภาพดีสภาพเก่าเก็บเลยค่ะ องค์นี้นะคะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมมีรอยจาน รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จฐานหมอนนะคะ ไม่ทราบกุ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระสมเด็จฐานหมอนนะคะ ไม่ทราบกุ เก่าๆเนื้อผงสวยๆแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังปั๊มตาเจดีค่ะ ด้านหลังปั๊มเจดีแบบนี้นะคะ สวยเดิมค่ะ สภาพดี สภาพเก็บ เนี่ยนะคะคราบกุคราบเก่าด้านหน้านะคะ ยังเห็นชัดเจนนะคะ องค์นี้ สวยเดิมเลยค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สมเด็จฐานหมอนเนื้อแห้งๆค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปด เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณสภาพเก่าเก็บเลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือค่ะ สวยเดิม เนื้อแห้งๆเก่าๆ เป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนี่ยนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท เหรียญหล่อโบราณนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อย สวยๆแบบนี้เลย สภาพเก่านะคะ สภาพเก่า สภาพเคยใช้มานะคะ สภาพเก็บ รายการที่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็น เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลารายการที่สิบเก้าค่ะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้นะคะ ผงจุกนะคะ ผงจุกนี่คือเก่าเลยเนี่ยนะคะ ผงจุกนี่คือเก่าเลย นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลานะคะ เนื้อดินแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้ผงจุกเก่าๆ สามร้อยบาท รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้าเนื้อสีเงินสวยสภาพใช้ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินสวยเก่าสภาพใช้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เส้นเหรียญสีสวยนะคะ เห็นชัดเจน เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ ขอบข้างดูดีเลยค่ะ สภาพใช้นะคะพี่สภาพใช้ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปีสองสี่หกเก้าเนื้อสีเงินเส้นเหรียญสวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเหรียญเก่าๆสภาพดีใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์เจ็ดเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ตัวเหรียญสวยๆสภาพดี สภาพเก็บนะคะ องค์นี้ เหรียญ เหรียญสภาพเก็บนะคะ เนี่ยนะหน้าตาท่านยังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆเลยค่ะ เส้นเหรียญ เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญสวยๆเลย รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าๆ คราบกุคราบเก่าคราบเบ้านะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆเนื้อเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบเขียวเห็นชัดเจนเลย ใต้ฐานอุดแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน พระกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่งนะ มีเสียงกิ่ง สวยเดิมเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระกิ่งนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย สีสวยเดิมๆ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท มีเสียงกิ่ง รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุค่ะ สวยนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆ พระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจนค่ะ ด้านหลังเห็นรอยแตกลายงาทั่วทั้งองค์เลยนะคะ องค์นี้ สวยเดิมเนื้อแห้งๆนะคะ เป็นพระเนื้อผง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทจ้ะพี่ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงสวยๆเนื้อหนึบๆเห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักเลี่ยมกรอบนะคะ ใส่กรอบใส่ตลับเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักมีการปิดทองด้วยนะคะ มีร่องรอยของการปิดทองด้วยนะคะ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มีร่องรอยของการปิดทองมาแบบนี้ เนี่ยนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะ สวยๆมีน้ำหนัก รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ เนื้อเก่าๆเขียวๆนะคะ สภาพใช้ รู้สึกว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ เก่าๆเนื้อคราบเขียวแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมเนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ ปิดทองเก่าๆด้านหน้ามาแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พระหูยานไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อชินเก่าๆสวยๆมีร่องรอยของการปิดทองทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ มือตกเข่าสวยชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ มีร่องรอยของการปิดทองแบบนี้ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงคุกลักคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ องค์ใหญ่นะคะ พี่องค์ใหญ่ เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นองค์ใหญ่แบบนี้สีสวยนะคะ เก่าๆ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการเซตนะคะ วันนี้มีมาแค่เซตเดียวนะ เซตเดียวนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทเนี่ยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้ เดี๋ยวน้องให้ชมนะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆสวยๆเนื้อผิวแห้งๆค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักพิมพ์นี้ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงค่ะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ ใส่ตลับสีทองมาสีสวยเลยนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย ผู้หญิงคล้องได้เด็กคล้องได้นะคะ รายการนี้นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ พร้อมกรอบ เนี่ยนะคะ กรอบหนาๆสีสวยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดด้านหลังปั๊มเฉลิมพลค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ สีออกทองทองเหลือบๆทองทองแบบนี้ค่ะ หัวเรือสวยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขียนคำว่าเฉลิมพลค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเขียนคำว่าเฉลิมพลสวยๆแบบนี้ หัวเรือสวยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทรายการนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านทั้งลูกค้าเก่า แล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ